พอที่จะ ทำให้พระพุทธศาสนาสว่างไสวด้วยธรรมด้วยวินัยบ้างเล็กๆน้อยๆคอยช่วยพระองค์สังฆราชคอยช่วยพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่ก็คอยอยู่นี่ ไอ้ที่เทศทุกวันนี้เพื่อคอยครูคอยบานะ เมื่อครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์รูปไหน โดดเด่นดังขึ้นมาปั๊บพร้อมด้วยธรรมด้วยวินัยเราก็จะรีบพาลูกกลุ่มของเราเข้าไปกราบเป็นกองทัพธรรม ช่วยเหลือพ่อแม่ครูอาจารย์เช็ดเท้าท่านดูแลท่านเท่าที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลได้นี่เราก็คอยอยู่นี่นี่ก็ตั้งกองทัพนี่คือตั้งกองทัพธรรมคอยกองทัพใหญ่ ของพ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยทรงมรรคทรงผลเราจะได้เข้าไปช่วยให้ กับพระเอ้ยให้ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองหลังกึ่งพุทธกาลนะลูกนะเนี่ยถ้าทำได้อย่างนั้นโอ้ยสว่างไสวไปหมดประเทศชาติบ้านเมืองก็จะมั่นคงพร้อมกันไปด้วยพุทธศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรืองพร้อมทั้งสถาบันนี่แหละสามหลักที่ยิ่งใหญ่ จะทำให้ โลกใบนี้สว่างไสวด้วยคนดีเพิ่มพูนเพิ่มพูนพอกพูนต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยจนถึงวันเราสิ้นลมนุ่นขอมุตนายลูกสาธุลูก